ผมลืมผงอะไรบางอย่างก็ ผมลืมผงเว้ยผมลืมผงอันนึงที่ผมลืมโชว์ เดี๋ยวผมจะบอกผมจะไม่บอกก่อนให้ทุกคนทายเอาเอง นะ ผมลืมผงอะไรบางอย่าง จริงนะครับผมลืมผงอะไรบางอย่างไม่ใช่ผงพวกนี้หรอก อีกเนี่ยไม่ใช่ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ฮะ นี่ผงแก๊ส ผงไฟผมคิดว่าผมจะเอาหมวกผงไฟออก แต่ก็ต้องเอาใส่ต่อ เพราะ มันอยากจากกับพวกเราไปเพราะผมเนี้ยไม่มีหมวกละ มันจะเป็น ก็ผมตอบแล้วว่าเพื่อนผมชอบผงไหนเพื่อนบอกชอบผงทีเล็ก ผมขอดูรายละเอียดมันก่อนนะ ข้างหน้าก็คืออย่างนี้แล้วรายละเอียดของผมดูจากตรงนี้ได้นะฮะ ดูดิ นี่ นะฮะ ที่เหลือข้างหลังก็เป็นอย่างนี้เลย โอเคฮะ ผงเสือ คิสเนะ โอเคนะครับ แล้วผมจะไม่รู้ว่าผมจะสร้างผงอะไรดี ก็หารูปยังไม่เจอด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสร้างผงอะไรดี เฮ้ย ผมต้องให้ทุกคนดูอีกอันนึงละ ขอก่อน เวอร์ชันแบ็กลอส เข้าได้สักที ผมกำลังเข้าอยู่ แบบนี้ก็คือแบบ ดุฮะ มันดุทำไมวะ กูหลอกมาเยอะเลยนะ โอเค ว่าละ ขอว่าละ โอเค เออ อะไรวะ เนี่ย ยังจะบอกไปก่อน เอาเรื่องว่าจะทำอะไรดี เอ้าทำไมจะผมไปอย่างนั้นอ่ะ
Tinkers.
ให้ต่อยอยู่ไหมอ่ะ แค่นี้นะครับ Goodbye boy ผมขอโทษด้วยนะครับที่มันดูโคตรแค่นี้นะครับจุ๊บว่า